นี่ให้ดูลูกยอค่ะ ลูกยอดก ดกมากเลย ค่ะ ดกมากเลยค่ะลูกยอ ไว้ตำตำเหมือนส้มตำค่ะก็ได้ หรือว่าถ้าท้องผูกก็กินลูกสุกๆจิ้มเกลือนะคะ เป็นยาระบายอย่างดีเลย ค่ะเดี๋ยวให้ดูลูกมัน กินได้ทั้งใบกินได้ทั้งลูกนะคะ ไอ้ ตรงนี้มองลูกไม่ค่อยเห็น มองไม่ค่อยเห็น ตรงนี้แหละค่ะชัดสุดแล้วแต่จริงๆมันออกทั้งต้นเลยแต่ตรงนี้แสงสว่าง มันเลยทำให้เราเห็นชัดว่าลูกเขาดกมาก อันนี้จะกินก็ได้แล้วค่ะแต่ว่าถ้ายังมีอย่างอื่นกินอยู่ก็รอได้ไม่ต้องไปเก็บใส่ตู้เย็น นะคะ ไว้บนต้น พอเก็บปุ๊บกินปั๊บสารอาหารครบถ้วน